ลองเปลี่ยนมาชม พระเนื้อ พระปิดตาเนื้อสำริดกันบ้างครับ โดยส่วนใหญ่ที่เรา พบเห็นกันในยุคของ สมัยก่อน พระปิดตามักจะทำด้วยเนื้อสำริดเป็นส่วนใหญ่ ที่ นอกนั้นก็เป็นเนื้อ เกี่ยวกับเมฆพัดกัน ส่วนที่เป็นเนื้อสำริด เนื้อเมฆพัดหรือเป็นเนื้อ ว่านก็จะมี ที่ เกจิผู้เรืองเวทหรือผู้ที่มีพุทธคมสูง ก็เป็นคนที่ทำเป็นผู้ที่ทำขึ้นมา สำหรับองค์ที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็น พระปิดตาสองหน้านะครับ สองหน้าด้วยกัน จะ เป็นพระปิดตาสองหน้า เป็นของ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับ พระปิดตา ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นพระปิดตาที่ มีพุทธคม ที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็ ย่อมมีราคาที่สูงตามไปด้วย เป็นหนึ่งใน เบญจภาคีของ พระปิดตาในเมืองไทยนะครับ ซึ่งเรา จริงๆแล้วก็หาชมกัน ค่อนข้างยากเหมือนกัน แท้ๆนะครับหาชมยากแต่ของ ที่ทำขึ้นมาเลียนแบบมาขายนี่ก็มีเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ซึ่ง ถ้าเรา ได้ เจอหรือได้พบเห็นเราก็จะ ได้รู้นะครับได้เข้าใจในเนื้อหาสำหรับองค์นี้ผมก็นำมาฝากเพื่อนๆ ให้มองให้เข้าใจเกี่ยวกับเนื้อนะครับ เกี่ยวกับเนื้อของพระ ก็อยากจะให้เข้าใจ ในเนื้อมวลสารขององค์พระ ซึ่ง ถ้าเราดูมีความเข้าใจว่าเนื้อสำริด นะเนื้อสำริดเนี่ยออกมาในลักษณะของการ แก่ทองเหลืองจะออกมาในลักษณะไหน แก่ทองแดงออกมาในลักษณะไหน ครับหรือแก่ทองคำก็จะออกมาในลักษณะอีกลักษณะไหนก็จะมีเนื้อสำริด หรือว่าแก่พวกสังกะสีนะครับก็จะออกมา ให้เราได้ศึกษากัน สำหรับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดที่แก่ทองเหลืองนะครับเราจะสังเกตได้ว่ายังมี เนื้อของทองเหลืองนี่ พอที่เราได้เห็น บ้างนะครับ เราก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนซึ่งนานๆจะได้นี้ ทีนี้ มาพูดถึงพุทธคุณของ พระปิดตาบ้าง พุทธคุณของพระปิดตา ที่ปิดทวารทั้ง9เนี่ยนะครับก็ปกติแล้วก็จะเน้นในเรื่องของ มหาอุด คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์โชคลาภแล้วก็การทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองก็จะมีในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับพระปิดตาที่ ไม่ว่าจะเป็นเกจิไหนเป็นผู้ที่ทำแต่พุทธคุณจะเข้มขังหรือพุทธคุณที่จะแรงหรือไม่แรงขึ้นอยู่อำนาจจิต ของ พระเกจิแต่ละท่านที่ มีอำนาจจิตที่แตกต่างกันออกไปเราจะได้เห็นว่าพระเกจิสมัยก่อน มีการลองทางด้านของ อำนาจจิตนะครับ โดยแข่งทางด้านของอำนาจจิตกันเราก็จะเห็นว่ามี มาตั้ง หลายร้อยรูปนะครับเราก็จะเห็นว่าผ่าน ที่มีอำนาจจิต อยู่ในเกณฑ์ที่สูงส่งที่สามารถใส่กบ ไปกลับได้นะครับไปข้างหน้าเดินข้างหน้าก็เดินได้เดินมาข้างหลังก็สามารถทำได้นั่นก็คือมีอยู่เพียงแค่10 รูปแค่นั้นเองนะครับเราก็คือในสมัยก่อนก็เราก็จะได้เห็น อย่างชัดเจนกัน ว่ามีอยู่แค่10รูป แล้วก็ส่วนของ การปลุกเสกพระก็เหมือนกันถ้าองค์ไหน ที่มี อำนาจจิตสูง มีพลังจิตสูงท่านก็จะปลุกเสกพระได้เข้มขังได้มากนะครับตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆที่ มีความสนใจ ใน การสะสม หรือสนใจในการศึกษาเกี่ยวกับพระเครื่อง เราก็ต้องรู้เอาไว้ พระที่จะมี พลังจิตที่เข้มแข็งนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงของอายุ 40 ปีถึง 65 ปีนะครับก็จะมีพลังจิตที่เข้มแข็งทำไมจึงบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่า อายุอยู่ในช่วงประมาณ40 ถึง 65 หรือถึง 70 นี่อยู่ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ท่านมีร่างกายที่แข็งแรง ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงท่านไม่ต้องเอาจิตนี่ไปประคองร่างกายของท่าน นะไม่ต้องเอาจิตไปประคองสังขารของท่าน ท่านก็คือ มีความแข็งแรง ในด้านของร่างกายก็ทำให้อำนาจจิตของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ ที่สูงนะครับเวลาปลุกเสกพระ ก็ทำให้ มีการปลุกเสกพระที่ มีความเข้มขังสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้